ฮัลโหลฮัลโหลโตราโตราโตราเตรียมตัวโจมตี ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ไม่มีใครมาเข้ากองเรือเลย <gasps> นี่ไงมาแล้ว ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว โอ้ สี่ลำเลยงั้นเลย อืมกองเรือ ที่มี yamato อยู่ด้วย ก็จะเป็นสิ่งที่เนี่ยไม่น่าจะจมได้ ฮ่าฮ่า ตายซะ เดี๋ยวปรับภาพเป็นสูงกันจะได้มองเห็น โอ้ยิ่งไม่เห็นเลย ทั้งแม่งปิดเหมือนเดิม ป่ะ เราจะไปถึงว่า อืม yamato ที่มีปืนใหญ่แค่สองอันแล้วก็เป็นปืนใหญ่ที่ แม่ง ไม่ใช่ปืนใหญ่สามก็พอเหมือนของจริง ว้าว อะไรกัน เราบรรทุกเครื่องบินถึงสองลำ ว้าว ต้องแคปไว้เป็นที่ระลึกแหละ โคตรเท่ โคตรเท่อาจจะเอาไปทำปกคลิปก็ได้นะ ปิ้ง เมื่อกี้ไม่เห็นอะไรวะ เมื่อกี้เห็นเหมือนมีอเมริกา Banzaiii ไม่เร็ว อเมริกามัน Banzaiii ด้วยเหรอ เอ้ยเรือ ระวัง ยิง ปัง ใครเต้นส่งใครเต้นออกไป ตอร์ปิโดพีชีพ มาปืนใหญ่กระบอกสองกระบอกเอาแต่มีทำงานแค่ อ๋อทำงานสองกระบอก ทำงานหมดแล้วแหละ พี่เริ่มน้ำพี่เริ่มน้ำพี่ตู่ไป ถอยไปเลย มาสู้เปล่าไอ้ เออเอ้ยเอ้ย มา Banzaiii ยา easy ง่ายเกิน เพราะเรา เป็นประธานบริษัท อุ้ย เอ้า เฮีย เฮียอเมริกันมันทำไมอเมริกันมันโจมตีอย่างนั้นน่ะปกติเขาไม่โจมตีอย่างงี้ไม่ใช่หรออเมริกัน อะไรกัน กัน อเมริกันคามิกาเซ่อย่างนั้นเลย ว้าวเป็นไปไม่ได้ เลยข้างหน้าข้างหน้าเรือ ระวัง ลืมเปิด render มองไม่เห็น ดันเลยเฮ้ยมันยิงเรือเรา ยิงมัน ยิงมันเลย ฮะตะโหลดจมไปซะ แหมเข้ากลางกระดูกมังกรไปเลยแหละดิ yamato ยิงเครื่องบินระวัง เดี๋ยวเขาปิกาเซ่ใส่เรา ยิง ยิงมัน แล้วปืนต่อต้านอากาศยานอยู่ไหนวะ ยิงยิงเออสวยมันเกิดไม่ได้แล้ว ยึดเลย ฮ่าฮ่า ตูลูน ไรจะยึดเหรอไม่ยึด ยิงสกัดหลอดแม่งเลย อ่า ถอยจั่ว อะไรโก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 อะไร ฮิวก่อน บอกเพื่อนว่าฮิวก่อน ฮิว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 ฮีนฮีนไม่ใช่ฮิวแต่มันฮีน ว้าว ดูแฟนมากเกินไปมาเนี่ย เอ้า เมื่อกี้ Banzaiii อืม ฮิวก่อนดีกว่า ฮิวก่อนดีกว่า อ่า ก็ยังชั่ว ฟิว มาเตรียมตัวออกสู่แนวหน้า มาเลยเพื่อน มาเลย มาเลยมาเลย มาเราไปถล่มมันกัน ไปเลย ฮ่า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  ฮ่าฮ่า ยิงเครื่องบินที่มันถอยมาให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ลำเดียว ไปเลย น้ำมันไฟชาร์จ เนี่ยเรือเรือเรือประจันบานนะไอ้ไม่ใช่ เออเรือพิฆาตเรือพิฆาตจะสู้อะไรกับเรือประจันบานได้ จมไปซะ จมไปหาไททานิกไป เฮ้ยจะไททานิกเป็นกับแอตแลนติกไม่ใช่หรอวะอันนี้แปซิฟิก โอ้ โหโคตรเยอะเลยเอ้ย เดี๋ยวมึงจะ hijack เรือกูเหรอ อ้าวมาดวลปืนกันนะ เอ้ยอย่าเพิ่งนั่งเอ้ยกระโดดยิงเออ ยิงยิง เอ้ยทำไมมันถือแปลกๆโปรเลย ยิง ยิงยิงยิง ยิง fire เนี่ยลากหัวคมลากหัวคม ลากหัวคมไง ตายไปซะ ฝีมือลากหัวคมสู้พวกเราไม่ได้หรอก พวกเราคือ ประธานบริษัท ไปเลย ตายไปซะ ยา ยิง ยิงใกล้แตกแล้ว ห้าพัน เหลือห้าพันแล้ว เหลือห้าพันแล้ว สี่พันแล้ว สองพัน โอ้โห รถไฟมาก สองพัน สองพันสาม หนึ่งพัน สี่พัน
Oh my god!
โอ้ชนะแล้วเว้ย
Oh my fucking god!
อ่า
Look at the camera!
yamato ไม่เคยตายเพราะน้ำเฮียตูหรอกไอ้สัตว์